สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐพัฒน์ คงสิทธิ์ ชั้นป 3/2 โรงเรียนพระบรรณานุเคราะห์วันนี้ ผมมานำเสนอเรื่องดอกชมพูภูคา ต้นไม้ที่หายากที่สุดในโลกครับ ถึงน่านนครแล้วนะครับ ผมกำลังจะนั่งรถไปดอยภูคาตรงนู้นนะครับ ที่ภูเขาใหญ่ๆ ถึงแล้วนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 20 องศาเซลเซียสสูงสุด 23 องศาเซลเซียสครับ ตอนนี้เราอยู่บนภูเขาที่มีระดับความสูง 1,335 เมตร จากระดับความสูงของน้ำ จนถึงภูเขานี้ครับ
จะมาสรุปผลการสำรวจครับ เนื่องจากได้รับแสตมป์ที่ระลึกรูปต้นชมพูภูคา สัญลักษณ์จังหวัดน่านมาจากการซื้อของที่เซเว่นอีเลฟเว่นจึงสงสัยว่าทำไมถึงต้องเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดน่าน และทำไมจึงพบได้ที่เดียวในโลก ต้นชมพูภูคาเป็นไม้ยืนต้นมีดอกสีชมพู และอยู่บนดอยภูคาพบได้ที่ความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,200 เมตรขึ้นไป บริเวณป่าดงดิบ อากาศหนาวต่ำกว่า 20 องศาฝนตกตลอดปี และเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำน่านและขอบคุณครับ